มิวเอ็กซ์ คันนี้ สองหมื่น เองนะครับ ไม่ใช่ราคารถนะที่ สองหมื่น นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เงินดาวน์ สองหมื่น นะ แต่เป็นเลขไมล์นะครับ โอ้โห วิ่งมาน้อยมากกับรถปี ยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับอ่าบอกเลยว่าน้อยจริงๆนะครับ เจ้าของเก่าน่าจะมีรถหลายคันนะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ กับเจ้า มิวเอ็กซ์ แต่งหล่อหน้าสวยแบบนี้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Elegant นะ ไม่ใช่รุ่น low สุดด้วยนะครับ แถมเนี่ยชุดแต่งนะครับแต่ให้แบบเต็มระบบทั้งคันนะครับ สีก็เป็นสีขาวมุกนะ มีความสว่างสดใสหรูหราพรีเมียมนะครับอ่ามามาฟังออปชันดีกว่าว่าคันนี้นะครับมันจะน่าใช้ขนาดไหนแล้วก็ของแต่งเนี่ยที่ผมทำเข้าไปให้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นสีดำ Black High Gloss แบบนี้นะครับโลโก้ isuzu เก็บแดงให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมอักษรคำว่า Redefine นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอักษรนี้มันคืออะไรนะครับอ่าถัดมานะครับไฟหน้าเพิ่มความดุดันเข้าไปด้วยการรมดำเข้ามาแบบนี้นะครับทำให้รถมีความเข้มมากขึ้นนะครับชุดแต่งนะครับอย่างที่บอกไปว่า Redefine เนี่ยมาจากชุดแต่งนะครับที่ผมติดตั้งเข้าไปนะครับของ Freeform ชุดใหญ่ ยี่สิบหก ชิ้นนะครับไว้ง่ายเนี่ยเป็นชุดเต็มของเขาเลยนะครับมีทุกอย่างที่เขาอยากเสนอมาเอาหมดทุกอย่างเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะขนาดใหญ่พร้อมสี two-tone เนาะขาวมุกตัดด้วยตัวบรอนซ์เงินนะครับมีแถบสีแดงให้แบบนี้นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับที่เขาเรียกว่าไฟวิ่งแบบ sequential นะครับเวลาเปิดเนี่ยจะมีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปด้วยอ่านะครับถัดมาเซ็นเซอร์เดิมโรงงานเนี่ยก็จะมีมาให้เรียบร้อยนะครับทำให้เรานะครับปลอดภัยถอยจอดง่ายขับขี่ง่ายนะครับแล้วก็ถัดมานะครับด้านข้างคิ้วล้อนะครับก็เป็นของตัว Freeform เช่นกันนะเล็กๆนะครับประมาณสองนิ้วสีดำ glossy black แบบนี้นะครับทำให้รถมีความดูดีมากขึ้นมีมิติมากขึ้นนะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนมาใหม่นะเป็นล้อลายเวกแบบนี้นะครับขอบ ยี่สิบ นิ้วมาพร้อมยาง เอ ที หรือว่า All Terrain นั่นเองนะครับเบิกใหม่นะกึ่งลุยเขาเรียกว่าวิ่งถนนเรียบก็ได้ลุยก็ได้ที่สำคัญเสียงไม่ดังด้วยนะครับถัดมานะครับช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆเขาดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเดิมๆเนี่ยขับนุ่มสบายเลยนะแล้วก็ถัดมานะครับอ่ะมือจับเบ้ารองมือจับก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับคิ้วนะครับกันกระแทกก็เป็นตัวของ Freeform เช่นกันนะเขียนคำว่า มิวเอ็กซ์ Sport มาให้แบบนี้นะครับลวดลายเห็นไหมมีความเท่มากขึ้นนะครับยังไม่หมดนะครับบันไดข้างก็มีการติดตั้งนะครับตัวสเกิร์ตบันไดมาให้ด้วยนะของ Freeform เช่นกันนะครับครอบเข้าไปพร้อมสีตัวรถแบบนี้นะครับทำให้รถมีความดูดีมากขึ้นพรีเมียมมากขึ้นนะครับถัดมานะครับอ่ะด้านหลังอ่าขออนุญาตพูดถึงระบบเบรกก่อนนะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้ดิสเบรกนะครับมาถึงสี่ล้อเลยนะครับปลอดภัยมากๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นโปรมิวเซเว่นนะครับหน้าดิสหลังดำนะครับการเบรกอาจจะไม่ดีเท่าสี่ล้อแบบนี้นะครับสี่ล้อคือจับได้แบบทุกๆที่นะครับทุกๆล้อเลยนะแล้วก็ระบบเขาเรียกว่าดิสเบรกเนี่ยมันจะดีกว่าดัมเบรกอยู่แล้วนะครับถัดมานะครับโหด้านหลังเนี่ยผมชอบมากๆนะครับเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดเลยดีกว่านะอย่างเช่นไฟท้ายเห็นไหมครับมีการได้ตัว แอล อี ดี สาม เส้นมาแบบนี้นะครับมาล้อกับตัวนี่คิ้วคาดกลางที่ใส่มาให้ใหม่นะครับของตัว Freeform ใช่ไหมครับพร้อมไฟ อ่าเป็นตัวไฟ ambient light นะครับ สีแดงคล้ายๆทรง Cayenne นะครับ มาล้อกันทั้งข้าง ข้างกลางนะครับ แล้วก็ตัวปีกนะครับ นี่เขาเรียกว่าตัวคาดเอวนะ เป็นสปอยเลอร์เล็กๆนะครับทำให้รถมีความดูดีมากขึ้นนะครับ โลโก้ Freeform แปะให้แบบนี้ว่าฉันคือของแท้นะครับ แล้วก็ด้านบนเสริมหล่อด้วยการติดตั้งสปอยเลอร์หลังนะครับ อีกหนึ่งชิ้นเข้าไปนะครับ เป็นปีกเล็กๆนะครับ สีดำครอบของเดิมเข้าไปเลยนะทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แบบว่าเต็มพิกัดสุดขีดไปเลยนะครับ อ่ะด้านล่างกันบ้างดีกว่านะครับ ก่อนไปขออนุญาตพาชมกล้องก็มีมาให้นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาครบชุดนะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับนะก็เป็นทรงขนาดใหญ่นะครับ มาพร้อมปลายท่อหลอกนะครับ เป็นทรงใบไม้แบบนี้นะอ่าสี two-tone นะครับ เขียนคำว่า Freeform แล้วก็เขียนคำว่า redefine ให้นะครับอ่านะครับยังไม่หมดนะลืมพูดเลยกันนี้อย่างหนึ่งคือ อันนี้ตั้งใจติดมาให้นะครับ ก็คือตัวกันรอยกันชนท้ายนะครับ เหตุผลคืออะไรฮะเผื่อบางทีเนี่ยอ่าเรานะครับ คนของขึ้นไง เอากระเป๋าเดินทางไปเที่ยวนะครับ แล้วมันไปขูดกับตัวสีรถเสียดายรถใช่ไหมครับ ก็เลยติดให้ดีกว่านะครับ ก็เลย safety ให้อีกหนึ่งชั้นแล้วกันเนาะอ่าข้างหลังนะครับ มิวเอ็กซ์ ไหนได้เปิดแล้วนะอ่าเมื่อกี้ฝาท้ายไฟฟ้าใช่ไหมเบาะเนี่ยก็เห็นไหมอ่าเป็นสัดส่วนชัดเจนพับได้กางได้นะครับ วางของได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี่นะครับกล่องใส่ของอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับทำให้เราสามารถวางรองเท้าวางอะไรที่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับมิดชิดได้เลยนะครับปิดเปิดง่ายดายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับแอบบอกเลยว่าหรูหรามากนะครับ แต่ก่อนเข้าไปขออนุญาตบอกนี้ก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นกุญแจแบบ keyless ด้วยนะครับอ่านะครับอ่ะผมเปิดแล้วนะนี่เลยเห็นไหมครับแทนแทนแทนเบาะเป็นสีน้ำตาลคอนยักนะครับ เหมือนรถพวกยุโรปเลยนะครับ มีความหรูหรามาก แต่ด้วยตัวลูกเล่นเขาเรียกว่า trim อ่าเป็นสี champagne gold แบบนี้นะครับ เห็นป่ะ คือไม่เคยคิดว่าวันนี้นะครับการแต่งบ้าน luxury จะมาอยู่ในรถยนต์แบบนี้แล้วนะครับ วันนี้โอ้โหเฟี้ยวมาก พร้อมแต่งตัวสีดำ black high gloss แบบนี้นะครับ นี่เส้นสายชัดเจนโครเมียมมีมาให้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าคอนโซลของตัวสวิตช์กระจกนะ ก็เป็นตัว black high gloss เช่นกันด้วยนะครับ นี่แค่แผงข้างนะ อ่ะ ถัดมาดีกว่านะครับ ออปชั่นเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้คือใช้งานง่ายมากนะครับพวงมาลัยนะครับแบบ multifunction พร้อม cruise control อยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับขับแบบง่ายดายเนาะพวงมาลัยก็ค่อนข้างใหม่ด้วยนะครับ เนียบเลยนะ ถัดมานะครับจอกลางสุดใหญ่จากทาง isuzu นะครับนี่ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามโหมดต่างๆนะครับ วิทยุนะครับ map เมิบมีมาครบเลยนะครับ แล้วก็ แอร์นะของเขาเนี่ยเป็นแอร์แบบ auto นะครับดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบ Dual Climate แปลว่าเขาแยกอุณหภูมิทั้งซ้ายและขวาได้นะครับ คุณผู้หญิงนั่งนะครับ ร้อนเปิดเย็นๆได้ ฝั่งเรานะครับเขาบ่นเรามากเราหนาวแล้วนะครับ แล้วก็แบบปรับเบาๆได้นะครับอ่านะครับ หรือจะเป็นเกียร์นะครับโอ้โหตรงเนี้ยคือต้องแอบบอกเลยว่าคอนโซลออกแบบคล้ายๆรถซุปเปอร์คาร์นะเออนะครับคล้ายๆพวกทรง Porsche Cayenne นะเพราะว่าเนี่ยคล้ายๆเลยนะ ปุ่ม traction control ระบบช่วยลงเขามีมาให้นะครับ ระบบอ่าเขาเรียกว่า Idling Stop นะครับ คือเวลาบางทีรถติดแล้วอยากให้เครื่องดับเพื่อประหยัดน้ำมัน จริงๆ ไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่ารุ่นนี้มันประหยัดน้ำมันแบบโคตรๆอยู่แล้วนะครับ เออด้วยเครื่องพันเก้าเขานะครับอ่าแล้วก็ park sensor มีมาให้นะครับ ปิดก็ได้เปิดก็ได้นะ เบรกมือยังได้ไฟฟ้าด้วยเออนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเออบอกเลยว่าออปชั่นเขามาเต็มจริงๆนะครับ แถมมีอุ้ยนี่ด้วยนะ ระบบออโต้โฮฟังก์ชันนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีมาให้ด้วยนะครับ คือติดไฟแดงอยู่ต้องเหยียบเบรกใช่ไหมทุกๆครั้งที่เราติดไฟแดงใช่ไหมครับเพราะว่าใส่เกียร์ D อยู่ แต่ถ้ามีระบบนี้นะครับ กด หนึ่ง ครั้งปล่อยเบรกได้เลยนะครับ แล้วก็รถจะไม่ไปนะครับทำให้เราเนี่ยลดอาการเมื่อยล้าได้นะครับ ถ้าเผื่ออยากจะไปนะครับ ก็แตะคันเร่งเบาๆนิดเดียวก็ไปได้แล้วนะครับ option นี้ดีมากนะครับอ่ะแอร์ก็แอร์เป็นแอร์ราวสามตอนนะครับ กับเลขไมล์ดีกว่าไฮไลท์เลยอ่ะคือคันนี้น้อยมาก ผ่านการใช้งานมาแค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ โอ้โห ฟังไม่ผิดนะ เป็นไมล์แท้ๆนะ เลขไมล์แค่นี้นะ สองหมื่นสามพัน สภาพน้องๆ ป้ายแดงจริงๆนะครับ ผมมีแค่คันเดียวนะ มิวเอ็กซ์ วันนี้ผมมีอยู่สาม ประมาณ สาม คัน แต่ว่าคันนี้เลขไมล์น้อยสุดแล้วนะครับ สองหมื่น กิโลเองนะครับ ที่เหลือ สี่ห้าหมื่น หมด อ่าอ่ะขออนุญาตพาชมเครื่องยนต์ดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ที่บอกไปว่ามันประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เพราะว่าเขาให้ ซีซีเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เท่านั้นนะครับ นี่เป็นแบบ Blue อ่ะเขาเรียก BlueTEC ใช่ไหม i-Tech Blue Power อ่าต้องเรียกประมาณนี้นะครับ แล้วก็แรงม้าถึงแม้ว่าจะเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าแรงม้าเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ยี่ห้ออื่นนะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอ่านะครับแปลว่าทั้งแรงและประหยัดในคันเดียวกันนะครับอ่านะครับแล้วเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างใหม่เพราะเลขไมล์มัน สองหมื่นกว่าโลนะครับ ขออนุญาตไม่บรรยายเยอะแล้วกันอ่ะพาชมโครงสร้างต่อดีกว่านะครับ โครงสร้างชอบอย่างแรกคือหัวน็อตนะครับ อันนี้ไม่มีรอยแกะนะครับ ถ้าไม่แกะคืออะไรนะครับ ไม่แกะแปลว่าฝาไม่เคยถอด ไม่เคยถอดแปลว่าไม่เคยชนแน่นอนนะครับ ถ้าเผื่อว่าการชนครั้งแรกเนี่ยโดนอะไรฮะกระจังหน้าไฟหน้าคานหน้าฝาโปรงหน้า ต้องมีการซ่อมแซมต้องมีการถอดใช่ไหมครับ อันนี้ไม่มีการถอดนะ เดิมๆนะ ไม่เคยผ่านการชนแน่นอนนะครับ คานกลางนะครับตัวเพจเดิมๆโรงงาน หมุดสีชมพูนะครับ marking ยังอยู่ครบหมดแบบนี้นะครับ ฝาโปรงแท้ๆนะครับ filler สวยๆนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าด้านหน้าสวยรวมถึงรอบคันด้วยนะครับ ประตูสี่บานฝาปิดท้ายไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ต้นตาลการันตีนะครับอ่ะเรามาฟังราคาค่าตัวน้องวันนี้ดีกว่านะครับ แต่ก่อนเนี่ยรุ่นนี้ผมขายอยู่ล้านต้นๆนะเออนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคาแอบค่อนข้างย่อลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยดีมากๆนะครับเพราะผมเสนอขายให้เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเลขสวยเลขมงคลเอาไปเลย เก้าเก้าเก้า นะครับได้ชุดแต่งจัดเต็ม Freeform ยี่สิบหก ชิ้นนะครับไฟหน้ารมดำให้เรียบร้อยล้อแม็กเบิกใหม่ยางเบิกใหม่นะครับภายในโหบอกเลยว่าสุดจะ luxury นะครับกับเลขไมล์ สองหมื่นกิโลคุ้มยิ่งกว่าคุ้มสภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆนะอ่าอ่ะราคา เก้าเก้า ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้ถ้าผ่อนเนี่ยออกรถเพียงบาทเดียวด้วยนะครับแล้วก็สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะครับทำให้เราผ่อนแบบสบายๆนะอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับและสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน